ทีนี้ก็ไปเริ่มกันที่เรื่องของเขาดาวก่อนพี่ทวีคุณสุปัน ทาง รัฐบาลโดยททท วันนี้ยังยืนยันนะครับพี่ทวีคุณสุปันแล้วก็แฟนๆชวนหาเรื่องว่าไอ้เขาดาวห้าภาคที่กำหนดจะเริ่มกันตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับไม่ใช่สามสิบเอ็ดนะเขาดาวห้าภาคที่ททท เป็นเจ้าภาพใหญ่จัดการเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ภูเก็ตที่อยุธยาที่ระยอง แล้วก็อีก สองสาม ที่เนี่ยนะครับก็จะเริ่มกันตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดธันวาและไปจบกันที่งานเขาดาวก็คือสามสิบเอ็ดธันวายังคงยืนยันที่จะมีการจัดอยู่ต่อไปนะครับตรงนี้ พี่ทวีมองยังไงครับว่า ถ้าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยใครจะรับผิดชอบเพราะว่า เอ่อ ดับเบิลยู เอช โอ องค์การอนามัยโลกก็เตือนมาแล้วนะครับบอกว่าขอเถอะอะไรที่มันหยุดได้หยุดเถอะอย่าอย่าดันทุรังเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันติดกันแล้วมันจะวุ่นวายกันไปใหญ่หลายๆที่เขาก็เลิกไปนะครับฝรั่งเศสก็ไม่มีจุดพลุที่หอไอเฟลนะครับแล้วก็ไทม์สแควร์ของสหรัฐอเมริกาที่นิวยอร์กเนี่ยก็ลดสเกลลงมานะครับอาจจะยังมีอยู่แต่ว่าลดสเกลลงมานะครับอย่างกรณีเมืองไทยเนี่ยผมก็ได้ยินมานะพี่ทวีคุณสปันว่าที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย ก็ตั้งเงื่อนไขให้มันยุ่งยากมากขึ้นอันนี้เป็นเป็นการจัดของเอกชนนะครับว่า
ครับ
จะต้องลงทะเบียนล่วงหน้านะครับแล้วก็จำกัดโควต้าไม่เกิน หนึ่งพัน คนเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเป็นต้นไป แล้วถ้าครบ หนึ่งพัน คนแล้วก็จบนะครับแล้วคนที่จะเข้าไปร่วมงานที่เซ็นทรัลเวิลด์นั้นจะต้องมีหลักฐานการตรวจ เอ ที เค ไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับจึงจะอนุญาตให้เข้าไปในบริเวณงาน ได้ตรงนี้พี่ทวีคิดยังไงบ้างครับสำหรับกรณีเขา พี่ทวีครับ
ครับผม
อ่าพี่ ครับครับสัญญาณพี่ทวีดูจะสะดุดสะดุด
ครับอ่าได้ยินไหมครับได้ยินไหม
นะฮะ ครับได้ยินครับ
ได้ยินครับ
ได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับครับ
ได้ยิน ครับได้ยินแล้วครับ
อ่า คือคือก็แปลกใจว่าครั้งนี้เนี่ย คือเรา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 สวนกระแสโลก นะฮะซึ่งตอนนี้ในยุโรปหลายประเทศเนี่ยเขาก็ตื่นตระหนกกันมาก
อืม
นะเพราะว่าไอ้อัตราการแพร่เชื้อของโอไมครอนเนี่ยค่อนข้างเร็ว
อืม อืม
นะเร็วมากกว่าเดลต้าหลายเท่าอยู่ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่า
ครับ
ไม่เข้าใจนะว่าทางทางทางผู้รับผิดชอบทั้งฝ่ายภาครัฐเองหรือฝ่ายเอกชนเองเนี่ยคิดยังไงกับ
อืม ครับ
กับเรื่องนี้นะฮะ
อืม
คือ แม้แต่ทอทอที่ยังยืนยันตลอดที่จะจัดงานเนี่ย
อืม ครับ
คือคือคือต้องถามว่าถ้ามีวิกฤตเกิดขึ้นมาเนี่ย
อืม
ผู้รับผิดชอบจะแสดงความรับผิดชอบยังไง
ครับ
นะผู้ว่าทอทอจะแสดงความรับผิดชอบยังไง
อืม
รัฐมนตรีท่องเที่ยวจะรับผิดชอบยังไงต้องบอกประชาชนด้วย
ใช่
นายกสภาเมืองพัทยาเนี่ยจะรับผิดชอบยังไง
ใช่ ครับ อืม
คือเรื่องนี้มันมันมันเป็นเรื่องที่
นายกเมืองพัทยาครับ
นะฮะ
อ่าฮะ
ครับซึ่งซึ่งไอ้ตรงนี้ผมคิดว่ามันมันมีแต่คนคิดจะทำนะฮะแต่ไม่เคยคิดจะรับผิดชอบ
อืมอืม ครับ
คือในหลายประเทศตอนนี้อย่างอังกฤษเนี่ยนะฮะ เขาเขาเขาเข้มเลยนะฮะเขาประกาศเลยว่าจะแบบ อ่า อย่างเนเธอร์แลนด์อย่างเงี้ยเห็นชัดเจนเลิกเขาดาวนะล็อกดาวน์
อ่าฮะ ครับ
นะฮะฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็เลิกล็อกดาวน์นะฮะ
อืม อืม
อย่างเยอรมันเนี่ยเขาบอกว่าถ้าคนที่มาจากอังกฤษไม่รับเข้าประเทศ
ครับ ใช่
นะฮะแล้วก็
อืม
ค่อยมันติดกระจายกันอย่างเนี้ยมันเกิดความเสียหายยังไงบ้าง
ครับ อืม
ที่ผ่านมาที่เราพูดกันมาคราวที่แล้วคือว่า
ครับ
เราพูดแต่ความเสียหายที่เกิดจาก สิ่งที่นับได้อะ
อืม
นะคือความเสียหายในเศรษฐกิจเชิงนับได้แต่ไม่พูดถึงว่า ถ้าหากมาถึงแม้ว่าโอไมครอนนะฮะ จะไม่อันตรายเท่ากับเดลต้า
ครับ
แต่อย่าลืมนะว่ามันก็ต้องเข้าโรงพยาบาล
อืม
เราต้องสูญเสียบุคลากรอีก คือบุคลากรเหล่านี้สองปีไม่ได้พักเลยนะ
ครับใช่
นะทุกวันนี้ต้องไปเร่งฉีดวัคซีนให้กับประชาชน
อืม
แล้วถ้าหากว่าโอไมครอนมาแล้วเร็วกว่าเก่าเนี่ย นะอัตราการตายนี่อาจจะน้อยกว่าเดลต้า
อืม
แต่อัตราการเข้าโรงพยาบาลมันมากกว่า
ครับ อืม
สรุปแล้วโรงพยาบาลก็ยังเหนื่อยเหมือนเดิม โรงพยาบาลสนามที่เคยทยอยปิดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ต้องเปิดใหม่
อือฮึ ครับ
แล้วก็ คนที่ติดโอไมครอนเนี่ยจะถูกกักตัว
อืม
อันนี้แหละครับความเสียหายว่าเขากักตัวไปคนที่อย่างมันก็มันก็เป็นหนังม้วนเก่าสมัยอู่ฮั่นสมัยอัลฟาสมัยเดลต้าคือพอกักตัวปั๊บเนี่ย
เออ
ก็ขาดรายได้
ครับ
คือคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเห็นไหมภาพตอนนั้นมันอริอนาถใจมาก
เออ
คนเป็นหัวหน้าครอบครัวขาดรายได้
ครับ
นะฮะ
อืม
ในแง่ของธุรกิจเองเนี่ยถ้าคนงานต้องติดโอไมครอนเยอะๆเนี่ยฮะ ต้อง
อือฮึ
ทำงานก็ไม่ได้กำลังการผลิตก็ไม่เต็มที่มันคือความสูญเสียที่
ใช่
ภาครัฐเองยังไม่เคยประเมินออกมาว่า
อืม
เออเป็นเท่าไหร่
ครับ
การส่งออกเราที่ที่พุ่งกระฉูดกันเนี่ยเพราะว่าเศรษฐกิจมันดีแต่เราลืมไปว่า ถ้าหากว่าไม่ในโรงงานไม่มีการติดเชื้อเดลต้าที่ผ่านมาเนี่ย
อือฮึ
มันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้
ครับ
คือคือเราไปคิดถึงแต่เรื่องของว่าเศรษฐกิจที่มันเป็นเชิง
อืม
ภาคท่องเที่ยวภาคบริการ
อือฮึ
นะฮะ
อืม
เราเข้าใจ
ครับ
นะ แต่ไม่ได้ดูภาพรวมของธุรกิจที่มันผลกระทบตามมาอย่างเช่นร้านอาหารข้างทาง
อืม
นะฮะที่ไม่เกี่ยวท่องเที่ยวเลยนะฮะ
อือฮึ
ก็ต้องปิดก็ต้องล็อกดาวน์ก็ต้องผลกระทบด้วย
อืม ครับ
นะฮะ หรือแม้แต่ในคราวนี้ผมว่าปีใหม่ใครได้ประโยชน์ครับธุรกิจไหนได้ประโยชน์ ห้างสรรพสินค้า
ทุนใหญ่ ใช่
นะฮะ
ใช่
แล้วถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยห้างสินค้าเดือดร้อนไหมเขาไม่เดือดร้อนนะครับ
อือฮึอืม
แต่คนที่เดือดร้อนคือคนที่เช่าห้างสรรพสินค้า
ครับ
รัฐไม่ได้มองตรงนี้ฮะ
อืม อ่า
คือห้างสินค้าเนี่ยเขาเก็บล่วงหน้าไปเท่าไหร่แล้วไม่รู้
อืม
จะเกิดโอไมครอนจะเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาเก็บเต็ม steam
ครับ
แต่คนที่
อืม
ต้องกระลูกน้องติดอะไรติดนะฮะ
อืมอืม
คนที่ ต้องรับความเสียหายคือ ผู้ประกอบการที่อยู่ในในนะฮะ
ผู้เช่าผู้ประกอบการรายเล็กๆครับอ่าฮะ
ซึ่งพวกนี้คือ เอส เอ็ม อี
ครับ
รัฐบาลเคยไปสำรวจไหมว่า เอส เอ็ม อี เนี่ย ตายไปเท่าไหร่แล้ว
ครับ
นะเนี่ยที่นี่นี่คือคือสิ่งที่เกิดขึ้น
อ่า
ผมคิดว่านะฮะ
ครับ อืม
ทำไมไม่คุยกับผู้ประกอบการพวกห้างสินค้าก่อนว่าเอ้ยถ้างั้นเรารัฐบาลขอให้หยุดแล้วจะชดเชยให้ในส่วนที่ชดเชยได้
อืม
นะฮะ
อืม
วันนี้ผมคิดว่ามันมันกทมเนี่ยวันนี้ต้องชมกทมนะ ที่ประกาศอาจจะช้าไปนิดนึงแต่ต้องชมว่าประกาศแต่ก็ต้องขอตำหนิตัวแทนของภาครัฐนะนะฮะ
ใช่ อืม
ซึ่งออกมาสวนทางไม่ว่าจะเป็นทางสบคเองหรือโฆษกรัฐบาลเองเนี่ยที่ออกมาบอกว่ายังจัดได้
ครับ อืม อืม อืม
แต่ข่าวเมื่อตอนเย็นกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า ถ้าจัดปีใหม่ทั้งในในในห้องประชุมหรือแบบว่าในอาคารปิดเนี่ย งดจัด
ครับ อ่า
คือมันกลายเป็นสามกระแสนะกทมนะ
เออแล้วกูจะเชื่อใครกูจะเชื่อใครกูจะฟังใคร
อ่า อ่ากทม นะฮะ กทมบอกว่าห้ามไม่ให้จัดแล้วตอนหลังก็มาอ้อมแอมบอกว่าเฉพาะในส่วนกทมคง
เออ อืม ครับ
ในเขตต่างๆเขาไม่จัดซึ่งปกติเขตเขาไม่ค่อยจัดนะ
อืม อืม ครับ
ที่ผ่านมานะเขตไม่จัดเขาไม่
เออ <laughs>
พวกเอกชนจัด
เออ อ่าฮะ
คือคิดดูครับขนาดกาฬสินธุ์เคสเดียวตอนนี้ยี่สิบกว่าคนแล้ว
อืม
นะฮะผมคิดว่าถ้าหาก
ใช่
คือเราระบบป้องกันเราก็ยังไม่ดี คือผมไม่เข้าใจรัฐบาล
ครับ อืม
นะฮะว่าว่าว่าคิดยังไง
ครับ
แล้วผมเชื่อว่า โอไมครอนนะฮะ
อืม
ครั้งนี้น่าจะเป็นระเบิดเวลาลูกสุดท้ายของรัฐบาลนี้แล้วแหละ
อืมเอาง่ายๆนะพี่ทวีคุณสุปันเมื่อวานเนี่ยเราเพิ่งเห็นตัวเลขหนึ่งศูนย์สี่
ครับ
นะฮะรายงานว่าติดเชื้อใหม่และเชื้อโอไมครอนเนี่ยหนึ่งร้อยสี่ ร้อย ร้อยสี่คนวันนี้เนี่ยขึ้นมาอีกเท่าตัวพี่ทวีเราคิดดูเลยอัตราเร่งมันมหาศาลนะวันนี้ขึ้นมาเป็นสองร้อยกว่าแล้วอะเมื่อวานยังร้อยร้อยต้นต้นวันนี้อีกอีกร้อยต้นต้นน่ะแล้วพรุ่งนี้จะเท่าไหร่
ครับ ใช่
นี่คืออัตราเร่งอ่าฮะ
ผมคิดว่าที่ผมขอย้ำว่าจะเปิดเป็นระเบิดเวลาลูกสุดท้ายของรัฐบาลชุดนี้
ครับ
ซึ่งไม่ได้หมายความว่าโควิดจะหายไปนะ
อืม อืม
แต่ผมคิดว่ามันจะเป็นหน้าที่ของรัฐบาลชุดใหม่จะมาต้องรับผิดชอบแล้ว
ครับอ่าฮะ
คือผมคนประชาชนมัน เอื่อมละอากับกับพฤติกรรมในการทำงานที่แบบ
อืม อืม
ไม่ชัดเจน
ครับ
ไม่ประสานงานกัน นะ
อืม
ก็ต้องยอมรับว่าการจัดปีใหม่อาจถูกใจคนบางกลุ่ม
ใช่
แต่ก็มีคนส่วนไม่น้อยที่เขากลัว
ใช่
อย่าง
อือฮึ
ผมลองนึกภาพนะคนที่โอเคคนอยู่ต่างจังหวัดที่อยู่กรุงเทพไปก็อาจจะจัดปีอยากจะจัดหรือวัยรุ่นนะฮะเขาดาว
อืม อือฮึ อืม
ผมไม่เคยเห็นคนห้าสิบปีหรือสี่สิบปีขึ้นไปครับไปเขาดาวอ่ะ
อือฮึอือฮึ
มีแต่วัยรุ่นนะฮะ
ครับอือฮึ
แล้วคนบ้านมีรู้ว่าคนชั้นกลางเนี่ยเขากลัวเรื่องนี้มาก
อืม ฮะ
อ่าก็อาจจะมีคนชั้นสูงบางกลุ่มที่ผมเห็นใน
เออ
Facebook นะฮะพวกเรียนหลักสูตรต่างๆพวกเป็นบอร์ดมหาบริษัทใหญ่ๆทั้งหลายยัง
ครับ อืม ครับ
ยังเฉลิมฉลองกันอยู่คริสต์มาสกันอะไรกันเนี่ยนะฮะหลักสูตรทั้งทั้งหลายนี่แหละครับ
อืม อือฮึ อืม อืม
นี่แหละคนพวกนี้แหละที่อยากจะฉลองปีใหม่ กับคนระดับที่แรงงานที่ก็เหนื่อยล้าจากการทำงานเนี่ยอาจจะอยากฉลอง
ครับ เออ ครับ
แต่คนระดับแรงงานเขาคงไม่ไปเซ็นทรัลเวิลด์ไม่ไป
อืม
ไอคอนสยามไม่ไปที่ไหนแน่ก็คงเป็นวัยรุ่น
อะฮะ
ก็ลองเอาตรงนี้มามาชั่งน้ำหนักดูว่าเฮ้ย
ครับ อืม
ถ้ารัฐบาลจะระงับเนี่ย
อืม
ผลกระทบมันเป็นยังไงแล้วจะเยียวยาเขาได้ยังไง
ครับ อา
คือภาคธุรกิจอย่างยังไงเมื่อรัฐบาลไม่มีนโยบายห้ามก็ต้องเดินหน้าอยู่แล้ว
ครับ
เนี่ยผมว่าเป็นความผิดพลาดรัฐบาลที่คือไม่ตำหนิเอกชนหรอกเพราะว่าเขาเนี่ยมีหน้าที่
อืม อือฮึ อือฮึ
ต้องทำธุรกิจ
อืม ครับ
รัฐบาลก็ไม่ชัดเจนแต่แรกเขาต้องเตรียมตัวแต่รัฐบาลถ้าจะปิดเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ว่าอีกสองวันระเบิดแล้วปิดเขาเนี่ยนี่ผมว่าทำลายเขาแล้ว เหมือนที่ผ่านมาหลายครั้งอย่างเช่นกรณีปิดไซต์ก่อสร้างแล้วร้านอาหารที่เขาเตรียมขายอาหารเนี่ย
อืม ครับ อา
อันนี้คือความใจดำของรัฐบาลที่ไม่มีการเตรียมตัว
ครับอืม
เนี่ยซึ่งผมคิดว่า คือ ทำไมไม่คุยกันนะฮะผมว่า
อืม
สภาอุตสาหกรรมก็มี หอการค้าก็มีสมาคมธนาคารก็มี คือคุยจากทุกภาคส่วนว่าอีกห้าเดือนเนี่ยจะมีปีใหม่เราประเมินกันยังไง
อืม อืม
ผลกระทบยังไง ผมถามว่า
แต่คราวนี้ดูเหมือนว่าดูเหมือนว่าประธานหอการค้าไทยออกมา ชักธงเชียร์เย้ยวเย้ยวเย้ยวเลย
อืม
จัดจัดจัดต้องจัดต้องจัดอ่ะคุณสนั่นอังอุบลกุลอ่ะคราวนี้ออกมาเชียร์แล้วผมได้ยินเอ่อผู้บริหารโรงแรมบางแห่งนะพี่ทวี
อืม อืม ครับ
พูดพูดเหมือนไม่รับผิดชอบอ่ะว่าเหมือนกับถ้าเกิดมีการล็อกดาวน์หรืออะไรต่อมีอะไรเนี่ยถือว่าเป็นการทำลายชาติผมบอกเฮ้ย
อืม อืม
คุณทำธุรกิจโรงแรมเนี่ยไอ้พวกที่มันรั่วจากการกักตัวเนี่ยพวกคุณเคยดูแลไหม ไม่เคยรับผิดชอบนะ
อืม
พวกนักท่องเที่ยวที่เข้ามาแล้วไปไปไปเช็คอินโรงแรมแล้วก็รั่วออกจากโรงแรมไปแพร่เชื้อเนี่ยถามว่าผู้ประกอบการโรงแรมเนี่ยเคยรับผิดชอบอะไรไหมกับความเสียหายที่มันเกิดขึ้นแต่คราวนี้ออกมาพูดอะไรค่อนข้างแรงเนี่ยซึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันพูดแบบเอาแต่ได้อะสำหรับคนทำธุรกิจโรงแรมบางบางคนนะ
อืม แล้ว แล้วราชการเองฮะเมื่อมีกรณีของนักท่องเที่ยวอิสราเอลหลุด
ครับ
ออกไปนะครับ
อ่า ครับ
ในข่าวอะที่แถลงอะทางการอะ
เออ
อ่าอยู่โรงแรม A
ครับ
ไปห้างสินค้าแห่งหนึ่ง
เออ
อ่าแล้วก็ไปเข้าโรงไปตรวจที่โรงพยาบาล A
ครับ
คือคืออย่างนี้มันมีประโยชน์อะไรอะ
เออ
นะฮะ
ครับ
คือคนเขาจะระวังตัวเขาไม่ทราบว่าที่ไหน
เออ อืม
นะฮะ
อืม
คือถ้าเกิดบอกเฮ้ยอ่า เข้าห้างสรรพสินค้ากอแต่ตอนเมื่อวันที่เท่านี้แต่ตอนนี้มีความปลอดภัยแล้วอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็บอกไปสิครับเขาก็อ่าอย่างน้อยสุดมันก็ไม่ได้เสียหายมากมายแต่ได้ป้องกันชีวิตนะ
ครับ ครับ
พอคุกแป้นเนี่ยฮะเขาเคยพูดตั้งแต่โควิดครั้งแรกเลย
เออ เออ
พอคุกแป้นบอกว่าระหว่างสุขภาพกับเศรษฐกิจต้องเอาสุขภาพก่อน
ครับ
นะโนเบิลไพรส์คนนี้เขาบอกว่าต้องเอาสุขภาพก่อนเพราะว่า
อืม
เศรษฐกิจพังเนี่ยมันฟื้นได้แต่สุขภาพพังมันฟื้นไม่ได้
ใช่
คนตายไปฟื้นไม่ได้นี่พอคุกแม่นพูดออกชัดเจน
ใช่ เออ
นะแต่เราตอนนี้ครับเรากำลังบอกว่าเฮ้ยเอาเศรษฐกิจก่อน
อือฮะ เออ ใช่
อ่าอ่า
ปล่อยให้คนตายไป
อ่า
เออ ครับ